สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้จะพูดถึงการ เรียนของ เด็กๆในย่านนี้นะครับ ส่วนมากเราจะเริ่มกันที่โรงเรียนอนุบาลครูเตี้ยนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียน อนุบาลเล็กๆ ซึ่งผมไม่ทราบชื่อจริงของท่านนะครับ แต่ชาวบ้านร้านตลาดแค่เรียกท่านว่าครูเตี้ยนะครับ บุคลิกท่านก็คือ แกเตี้ยๆหน่อยนะครับ แล้วก็ไว้ผมเป๋ ใส่น้ำมันหวีเรียบแป้นะครับ ทุกเช้าจะมาพร้อมกับรถตู้มารับ เด็กนักเรียนแล้วก็เพื่อนๆตามบ้านต่างๆนะครับ ผมยังจำได้ว่าบางบ้านเนี่ยเด็กนักเรียนก็จะไม่ค่อยยอมมานะครับ ต้องโอโลมปฏิโลมกันกว่าจะขึ้นรถได้เนี่ยกอดเสาบ้างกอดโต๊ะบ้างกอดคุณพ่อคุณแม่บ้าง สุดท้ายก็ไปโรงเรียนกันจนได้นะครับ เราจำกันได้ว่าเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยนะครับ ส่วนมากเราจะไปเล่นกันซะมากกว่า นะครับ มีกิจกรรม รู้สึกจะเป็นความสุขของเด็กๆนะครับที่จะไปอยู่รวมกันแล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน เอ่ออาหารจำได้ว่าจะเป็นเป็นอาหารถาดนะครับเราจะหยิบถาดกันคนละถาด แล้วไปรับอาหาร มารับประทานกัน ทานเสร็จแล้วก็ไปส่งให้กับคุณครูพี่เลี้ยง จะมีโต๊ะสำหรับรับถาด จากนั้นเราจะนอนกลางวันกันนะครับ จำได้ว่าโรงเรียนเนี่ยจะติดกับ ลำคลองเล็กๆของ ย่านบางบัวนะครับ เป็นชานไม้ยื่นออกไปนะครับ พวกเราจะนอนเรียงกัน น่าจะสักยี่สิบถึง สามสิบคนได้นะครับ นอนเรียงแถวกัน เอาศีรษะหันไปทางด้านของน้ำนะฮะของของของลำคลอง ส่วนมากก็หลับบ้างไม่หลับบ้างนะครับ ผมยังจำได้ดีว่า จะมีครูพี่เลี้ยงเดินตรวจถือไม้อันหนึ่ง แล้วก็จะคอยพูดว่า หลับตาหลับตา เราก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเป็นปกตินะครับ ตื่นขึ้นมาก็ เอ่อไปเช็ดตัวหรือไปอาบน้ำผมผมจำไม่ค่อยได้ละครับ แล้วก็มีจะจำได้ว่าเข้าแถวปะแป้งกันเป็นแถวแถว แล้วก็กลับมาเรียนหนังสือในห้องเรียน การเรียนส่วนมากก็จะเป็นการเอ่อ เป็นการท่องอาขยานซะเป็นส่วนมากนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่ บ้านในตอนเย็นๆรถก็จะไปส่งพวกเราตามบ้าน จนวันหนึ่ง เราก็จะเริ่มเข้าไปใช้ชีวิตในโรงเรียนจริง โรงเรียนจริงๆนะครับที่จะต้องเริ่มเรียนก็คือโรงเรียนบางบัว ซึ่งอยู่ที่ตลาดบางบัวนะครับ โรงเรียนนี้มีชื่อเต็มว่า โรงเรียนบางบัว เพ่งตั้งตรงจิตวิทยาการ วิทยาคารนะครับ เออผมไม่แน่ใจเรื่องความเป็นมาของโรงเรียนนักแต่เข้าใจว่า ชื่อต่อท้ายเนี่ยจะเป็นชื่อของท่านผู้ต่อก่อตั้งนะครับ ข้างหน้าผมจะมาเล่าว่าการเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนบางบัวนี่เป็นเช่นไรนะครับ แล้วก็ เอ่อบริเวณ โดยรอบของโรงเรียนเอ่ยตลาดเอ่ยก่อนที่พวกเราจะเข้าโรงเรียนเนี่ย มันจะมีเรื่องที่สนุกสนานอยู่บ้างพอสมควรนะครับ แล้วพบกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ